สวัสดีค่ะ กาโน่เองนะคะ แล้ววันนี้นะคะโน่นะคะจะมาทำการ reaction นะคะ stage ของ INTO one เนาะเป็น stage ที่มีรายการชื่อว่า หกหนึ่งหก นะคะ ซึ่งภาษาจีนอ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกจริงๆวันนี้นะคะโน่อยู่กับ
อันครับ
เอกค่ะ
ป๊อปครับ
อ่าซึ่ง stage หกหนึ่งหก ของ INTO one นะคะ มี สอง เพลงด้วยกันเนาะซึ่ง stage opening เนี่ยของ INTO one นั่นก็คือ Shanhe tu ถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะคะก็อีกเพลงหนึ่งก็คือว่า INTO one นั่นเองนะคะถ้ายังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าค่ะทุกคน ไป
อุ้ยแต่ละคน
stage เปิดปังป้า opening นะ
อุ้
อลังการมาก
ยหยวนอุ้ยแพทอุ้ยหลินโม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยพี่ปัวอู้
อืม
เออหล่อจัง
อุ้ยแต่เขาเขาลอยกันมาลงอ่ะ
ต่อโอ้ใช่ อุ้ยทุกคนหล่อขึ้นเยอะเลยอ่ะ
จริงอุ้ยเออ
อ้า วอ้าว
อ่าโอ้
พี่หวานนี่ถึงพี่หวานจังเลย
อยากให้ INTO one ขึ้น stage อีกแล้วว่า
โอ้ยิ่งใหญ่อยู่นะอันเนี้ย
จริง
อลังมาก
แต่ประเด็นไม่ใช่อะไรนะเป็นนี่นี่หัวใจวายนะสูงสูง
ว้าววี
เออไม่ร้องเพลงแล้วหนึ่งเพราะว่า
หวีหล่อจัง
กังวลเออ
อุ้ย
อุ้ยหล่อมาก
ลองทำมาแบบ
ทำไมเสียงกูเบายัง
ดีดี
เออ
อืม
โอ้พี่ปัว
โอ้
เออเออไม่เลี้ยงแล้วนี่ใช่ไหม
อืม
นี่โอ้ my god โมเดลมากแพร
โอ้ยโอ้ยชอบจริตการเดินของหลินโม่เลิศอู้
ว้า เอาสิ วู้
โอ้ stage น้ำเวอร์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
เขามี content เยอะจังอ่ะ
วู
อุ้้ยอ๋อ
เออ
หนึ่งแมท
อ๋อ
เห็นผมเลยอยากจะจับผมเหมือนซันตาเลยอะลากไซอย่างเงี้ย
อันหลังดิ
อุ้ยมิกาอุ้ยเขาหล่อขึ้นอีกแล้วอ่ะโอ้ยคุณครูก็คือแบบเอวดีมาก
อืม
โอ้ my god โอ้โหสามคนก็คือแบบตัวเต้นดีทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนายโอ้
นายหน้าคมมาก หล่อมาก
เออก็เวฟไปเลยสิคะ
Shrimp like a shrimp
โอ้ยดีจังเลย
เออ
อืม
เอ้ย
อ่า
อ่ะก็เต้นในน้ำไปเลยสิ
เออเอาสิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อืม
อันนี้เมนเต้นหมดเลยป้าโน่
ใช่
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 โอ้
ตัวท็อปสามคน
โอ้
อืม
โห ตายแล้วขนลุก
อืม
เป็นกูเต้นนะเตะเข้าปากคนข้างๆหมดแล้วน้ำอ่ะ
ชอบความคอนเทนต์ของเวทีมาก คนดูหนึ่ง
เก่งกันจุง
คนดู อิ่มน้ำ อืม
หล่ออ่ะ
ต่อเลยเหรอ
ใช่ต่อสื่อสองเลย
ต่อเลย
โอ้ยโอ้ย
อันนี้คือเพลงเดบิวต์ใช่ไหม
ใช
ใช่
่
ซึ่งเหมือนทั้งหมดจะขึ้น stage ประมาณสามรอบเองมั้งเพลงเนี้ยใช่ไหม
ใช่คือน้อยมาก
โอ้
โอ้ยน่ารักอ่ะ เพลงเนี้ย
นี่ชอบเวทีอ่ะรู้สึกว่าสมศักดิ์ศรีอ่ะ
ใช่ไปดีแบบยิ่งใหญ่มาก
จริง
อ่ะเปลี่ยนชุดเหรอ
ใช่จ้า
ใช่ใช่
เวทีน้องใหญ่กว่าบ้านพี่อีกอ่ะ อันนี้คือเรื่องจริงจริง
<laughs> อ่าอันนี้ก็เถียงไม่ได้
โอ้ยชุดดีอ่ะ
อืมหลินโม่อะ
โอ้ย
สดใสเวอร์
วู้เจหยวน
โอ้ยเจหยวน
พี่หวาน
<laughs> โอ้ยนาย
โอเค
แต่เพลงอ่ะ สดใสขัดกับชุดมาก
เออชุดคือแบบ
อย่างเท่
ซูเปอร์แมน
We are into one เฮ้ยพี่ปัว
วู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หัว
เอาจริงนะนี่ว่า
อุ้ย
stage นี้เต้นดีทุกคนเลย
อืมแพทริก
ชอบแสงแบบดูดิที่ยิงออกมา
โอ้แต่แบบเคอร์สูงมากพี่ป้าน
สูงมาก
สูงมาก
น้องน่าจะถึงร้อยเก้าสิบแล้วแหละพี่ว่า
เออ
อ่าอ่า
พี่ก้าหล่อเนาะ
หล่อมาก
แล้วก็สร้อยมุกด้วยอะ
เต้นตามอีกหนึ่ง
โอ้ยดีอ่ะ เสร็จก็ดีด้วย
อุ้ยอุ๊ยเหมือนชนนิดนึง
ชนกันนิดนึง อู้
โอ้ยตายละ
หล่อ โอ้
โอ้ย
โห
เมนเมน
เออโอ้ วู้ อ๋อใน ในตึกข้างหลังก็มีคนเต้นอยู่
อ่ามีแดนเซอร์มี backup
พี่ว่าเต้นโอเคเลยนะ stage เนี้ย
谢谢 Into One 的精彩表演。
นั่นแหละเพลงเพลงแรกอะนะคนออกแบบท่าเต้นทั้งหมดอะคือพี่หวานแล้วก็ซันตะ
อ๋อ
อ่า
ออกแบบเวทีนะคือออกแบบเพลงนั้นก็คือรับผิดชอบทั้งหมดทั้งผิดชอบทั้งหมดเลยเรื่องของท่าเต้นเรื่องของ
อืม
blocking อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนรับผิดชอบหมดเลยอ่ะเดี๋ยวมาคุยกับเพื่อนๆแล้วกันว่าเออหลังจากที่แบบหลังจบจากช่วงคือจริงๆแล้วเราอ่ะเราเริ่มจากการที่ดู เอ็ม วี น้องก่อนเนาะหมายถึงว่าเราเริ่มจากการที่แบบฟังเพลงของน้องก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยเข้าไปสู่ตอนที่น้องนั้นเป็นเด็กฝึกแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาเป็น stage ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่
อืม อืม
stage แรกนะแต่ว่าต้องบอกกันว่า stage ของ INTO one เนี่ยเขาเป็น stage ของจีนนะเนาะลิขสิทธิ์ของจีนนะแรงมากมัน มันมันน้อยมากเลยอะที่แบบว่าจะเอามาลงได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆแล้วอ่ะหมายถึงว่า เราอ่ะเราเราไม่ได้ดู Into One กันมาแบบ ค่อนข้างเกือบเดือนแล้วนะคือคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าผ่านไปไม่กี่วันแต่ว่าสำหรับเราอ่ะเราเราเรา react กันแบบว่าจนแบบว่า debut night อ่ะจนตอนเนี้ยมันก็ผ่านมาแบบเกือบเดือนแล้วอ่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันพอได้กลับมาดูก็รู้สึกว่าเออคิดถึง moment ตรงนั้นของเขาจังอะไรเงี้ยแบบว่า
อืมอืม
รู้สึกแอบแบบว่ามีความคิดถึง Into One เบาๆอะไรเงี้ยเออ เออแล้วพอดูก็รู้สึกว่าก็เวทีชุดเชิ้ตการ perform ของเขามันก็แบบว่า สมบูรณ์อะสมบูรณ์แบบมากอะไรเงี้ยแล้วแบบแต่เสียดายเนาะที่แบบว่ามี stage ได้ไม่เยอะใช่ไหมหมายถึงว่าแบบเขาได้ขึ้น stage ไม่เยอะอะไรเงี้ยเออซึ่งจริงๆแล้วอะ stage เนี้ยเขาทำดีมากเลยนะแบบตั้งแต่เปิดตัวมาหรือว่าแบบมีฟังก์ชันของ ของเขาเรียกว่าอะไรของเวทีอะที่แบบว่าเป็นเวทีลอยบ้างกลางน้ำบ้างอะไรเงี้ยแล้วมีฝนมีต่างๆอะไรเงี้ยเออแล้วก็ด้วย performance ของเขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอยากให้เขามีอีกเยอะๆอะไรเงี้ย
ดีใจนะเคยที่ดีใจอะคือรู้สึกว่าแบบอืมก็คิดถึงนะหมายถึงว่าก็คิดถึง INTO one นะเนาะเพราะว่าเราก็
อืม
react มาตั้งแต่คลิปแรกยันแบบกาโน่พี่ปั้นพาเข้าไปสู่แบบว่าการแบบคัดตัวครั้งแรกยันถึงจนจบอะไรอย่างเงี้ยก็เอาจริงๆก็แบบเหมือนแบบหลังไมค์ก็มีคุยกับโน่นะว่าแบบเอ้ย
ใช่
INTO one คือจะจบแล้วหรอคือเราจะไม่รีแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาตรงมันก็มีความผูกพันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เหมือนพอสุดท้ายกาโน่ก็คือไปสรรหาคลิปมาเพื่อให้เราทำการ react นะคะเพื่อแบบตัวเราด้วยแล้วก็เพื่อผู้ชมด้วยนะคะก็รู้สึก
ใช่
ดีใจกับการที่เหมือนได้ดูเพราะว่าเหมือนครั้งนี้ก็ได้ดูในฐานะที่เขาแบบเป็น INTO one กันแล้วอะ
อืม
เออก็เลยรู้สึกว่าเออมันสมบูรณ์แบบเหมือนที่ป๊อปพูดเลย เพราะว่า เฮ้ยพูดแล้วมันก็จะ spoil เนาะคือเราก็ค่อนข้างอ่าโฟกัสมิกะเหมือนเดิมเนาะแล้วก็รู้
<laughs>
แล้วเราก็เอกเห็นว่ามิกะพัฒนาเรื่องการเต้นขึ้นเยอะมากอ่ะจากที่แบบช่วงตอนนั้นที่ดูตอนที่เขายังแบบเป็นเด็กฝึกอ่ะเขาค่อนข้างแบบไม่สะดวกอ่ะคือไม่สะดวกกับการเต้นสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่สะดวก
ไม่แบบเออเขาเขา
ทำได้น่ารักมาก
เยี่ยมาก
เขาดูดูไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เออแต่ว่าเออพอมาครั้งนี้ปุ๊บเอ้ยเขาดูโอเคขึ้นหมายถึงว่าเขาดู professional ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงตัวคนรวมถึงคนอื่นๆด้วยที่แบบ ที่ที่เหมือนเออตอนเป็นเด็กฝึกเขาอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้เก่ง่เรื่องเต้นมากขนาดนั้นแล้วแต่เออเหมือนพอมาอยู่ในเวทีอันเนี้ยกลายเป็นว่าทุกคนคือแบบทุกคนชายทุกคนทุกคนน่ามองทุกคน
ใช
แล้วก็ยังยังอยากจะชมอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ
อืม
costume จริงๆว่า ไม่เคยพลาดจริงๆอ่ะเออคือแบบ ส่งเด็กทุกคน
อืม
ในการใส่ชุดมากและบวกกับว่าทุกคนก็เป็น character นั้นกับชุดจริงๆอะไรเงี้ยคือชอบมากแล้วก็ตัวเวทีคือชอบคือง่ายคือคลิปนี้คือชอบแล้วก็ดีแล้วก็รู้สึกว่า อิ่มอกอิ่มใจก็มีความหายช่วยหายคิดถึงได้นิดนึงก็อยากจะแบบอะไรที่มันนานกว่านี้เนาะ
แต่ว่าอาจจะอาจจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ที่เราไม่สามารถ
<laughs>
react ได้จริงๆอืม
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า stage แบบของ Into One อะคือเหมือนเขาติดลิขลิขสิทธิ์จีนอะแรงมากหมายถึงว่านี่ลองหาแบบหลายๆ stage มาลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันไม่สามารถ on air ได้อย่างหกหนึ่งหกเองอะจริงๆแล้วถ้าเกิดย้อนกลับไปสี่ห้าเดือนที่แล้วที่แบบเพิ่งมี stage อะนะ ถ้าใครที่ทำ react เลยอะก็จะสามารถมีคลิปเต็มแล้วที่มันชัดแบบ เอช ดี แล้วก็ลงได้เลยเข้าใจปะแต่ว่าฉันอะไม่คิดว่าจะได้ทำ react ไงก็เลยแบบดูเสร็จแล้วว่าคือจบมาพอจะกลับมาทำจริงๆอะพอย้อนกลับไปดูอะ
อืมอืม
คลิปหายจ้าเหมือนแบบโดนแบบอุ้มไปแล้วอ่ะคือโดนอุ้มไปแล้วคือนี่ต้องไปหาขุดมาว่า มันอยู่ไหนแล้วซึ่งก็ได้ได้มาอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะ
ชอบแต่จริงๆเคยเคยดูอันนี้แล้วก็มาดูเหมือนเหมือนมาดูอีกรอบอะไรเงี้ยเออก็นึกคิดถึงอ่ะหมายถึงว่าก็คือตามอยู่เรื่อยๆคิดถึง INTO one ในฐานะไอดอลอ่ะคือทุกวันเนี้ยน้องขึ้น stage น้อยมากเลยอ่ะน้องขายของเยอะมากคือดีใจนะคือหมายถึงว่ารายบุคคลอ่ะค่อนข้างประสบความสำเร็จเลยเนาะคือหมายถึงว่ารายได้ที่น้องขายของแล้วเป็นเอ่อเป็นพรีเซนเตอร์เป็น brand ambassador อะไรของแต่ละคนน่ะก็คือประสบความสำเร็จมากอะไรเงี้ยเนาะเออมันก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจเนาะหมายถึงว่าแต่ละคนเองก็มีมีความแบบเจริญเติบโตในหน้าที่การงานอะไรเงี้ยแต่คือเขาได้มาเป็นบอยแบนด์น่ะเราก็อยากเห็น อยากเห็นด้านที่เขาเป็นบอยแบนด์เป็นไอดอลจริงๆในสองปีนี้บ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็คืออาจจัด
อืม
con tour แล้วก็แบบจบอะไรเงี้ยเออแต่ก็อย่างที่บอกว่าคิดถึงเนี่ยไหนดู stage นี้แล้วยิ่งแบบเอออันนี้มันแบบมันสมศักดิ์ศรีกับกับเขาอะซึ่งสิบเอ็ดคน เนี้ยคือผ่านอะไรมาเยอะมากในรายการอะเนาะกว่าจะมาเป็นสิบเอ็ดคนเนี้ยแต่ตอนนี้มันก็คือแบบขึ้นแบบเวทีเต้นกระปิดกระปอยอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแบบมีให้น้องได้โชว์ศักยภาพไอดอลนิดๆหน่อยๆเองอะไรเงี้ยเอออัลบั้มก็ออกเพลงแบบ ยังไม่ยังไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นอะไรที่เป็นแบบอัลบั้มแบบเต็มๆแล้วก็แบบมีมีเวทีให้เขาขึ้นจริงๆอ่ะซึ่งอันเนี้ยมันก็พูดยากเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่ที่แค่วงหรือว่าบริษัทด้วยแหละมันคือลักษณะของวงการบันเทิงจีนด้วยเขาไม่ค่อยมีพื้นที่ให้ไอดอลแล้วก็บวกกับตอนเนี้ยก็มันก็มีการจำกัดอะไรเยอะแยะเนาะจากกฎหมายจากกฎที่ออกมาหรืออะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับวงการไอดอลอะไรเงี้ยมันก็ มันก็เป็นเรื่องน่าเสียดายอ่ะอยากให้น้องแบบเป็นตำนานน่ะคือไม่ใช่ตำนานแบบที่พอแยกไปสิบเอ็ดคนแล้วก็คือเติบโตคือทุกคนมีศักยภาพพอที่จะโดดเด่นด้วยตัวเองอยู่แล้วแต่อยากให้ชื่อ INTO one มันเป็น มันเป็นแบบเออเป็น legend เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเออซึ่งมัน
อืม
น้องมีศักยภาพพอที่จะเป็นน่ะ
เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ